สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยครับผมนะในคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของรวมตัวละครสี่ดาวที่น่าปั้นมาแบก ไอ ดี ครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวละครในคลิปนี้เนี่ยเราไม่มีการพูดถึง main ดี พี เอส สี่ดาวเลยสักตัว เพราะว่าตัวละคร main ดี พี เอส สี่ดาวในปัจจุบันเนี่ยผมยังมองว่ามันค่อนข้างพึ่งกลุ่มดาวพอสมควรครับส่วนประสิทธิภาพที่ได้มาต่อกลุ่มดาวเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่ากับตัวละครที่ผมจะพูดในคลิปนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวละครสาย support นะครับผมนะซึ่งความสามารถในการ buff ของพวกตัวละคร support เหล่านี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากในการจัดทีมครับถ้าเกิดว่าคุณสุ่มได้ตัวละคร damage ห้าดาวมาเนี่ยบอกได้เลยว่าการเอาตัวละครสี่ดาวเหล่านี้ไปเล่นเนี่ยก็คือจะยกระดับตัวละครห้าดาวตัวนั้นไปเลยก็ว่าได้ครับซึ่งทั้งห้าตัวนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Zenless Zone ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ iStudio X Honkai Star Rail เชิญชวนผู้บุกเบิกมาอำลาเพนาโคนี่ในกิจกรรมยิ่งเล่นยิ่งติดใจกับ iPad ครับ เข้าร่วมเกม Challenge พร้อมชิงรางวัลสุดพิเศษอย่าง Standee Badge และรวมไปถึงในส่วนของ Exclusive Poster ที่ iStudio by copperwired สาขาสยามพารากอนชั้น สอง เช็ครอบกิจกรรมและรวมไปถึงการลงทะเบียนเนี่ยครับใน description ได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ฮะ เรามาเริ่มจากตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Piper หรือ Piper นั่นเอง ซึ่งผมจะขอเรียกน้องว่า Piper เนาะเพราะว่าผมถนัดแบบนี้นะครับ Piper เนี่ยครับเป็นตัวละครสาย Anomaly ที่แปะธาตุเก่งมากๆ เพราะว่าเออก็เขาเป็นสาย Anomaly อะเนาะแต่ถึงแม้ว่าเขาน้องเขาจะเป็นสาย Anomaly เนี่ยครับแต่ damage ที่น้องทำออกมาเนี่ยก็คือจะเรียกได้ว่าแรงพอๆกับตัวละคร main ดี พี เอส ได้เลยก็ว่าได้นะ คือถ้าเกิดว่าคุณปั้นดีๆเนี่ยมันอาจจะแรงกว่าพวกตัวละครสาย Attacker ของเกมนี้หลายๆตัวไปเลยครับซึ่งคำว่าปั้นดีๆเนี่ยมันฟังดูเหมือนยากใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครอย่างน้อง Piper เนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายมากๆครับเพราะว่าน้องเนี่ยต้องการแค่ค่าความชำนาญ Anomaly เนื่องจากค่าชำนาญ Anomaly เนี่ยครับจะไปเพิ่ม damage ของการทำ damage Anomaly ครับไอ้ damage Anomaly ก็คือการแปะธาตุเดิมไปซ้ำๆจนกระทั่งมันระเบิดออกนั่นเอง อย่างตัวของน้อง Piper เนี่ยเป็นตัวละครธาตุกายภาพเนาะเพราะงั้นเนี่ย damage Anomaly ของน้องก็คือ damage Assault นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณปั้นดีๆเนี่ยตัวของ damage Assault ของน้องเขาเนี่ยมันโผล่มาที หกหมื่น เจ็ดหมื่น บางคนอาจจะทำแตะแสนเลยก็เป็นไปได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณปั้นมาไปถึงเลเวลไหนความชำนาญ Anomaly มีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าตัวละครของน้องเนี่ยถือเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แบก ไอ ดี ได้เลยครับเพราะว่าน้องเนี่ยมีเพียงแค่ ซี ศูนย์ ก็เก่งแล้วครับอย่าง ไอ ดี ผมเองก็มีแค่ ซี ศูนย์ เหมือนกัน ผมก็สามารถใช้น้องเนี่ยจบไปถึงชั้น สิบ ที่อยู่ Defense ได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับนอกจากนี้เนี่ยครับน้องยังมีความสามารถในการ buff โบนัส damage ให้กับทั้งทีมอีกด้วยถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ซึ่งแปลว่าคุณก็สามารถเอาไปเล่นกับพวกตัวละคร main ดี พี เอส อย่างคอรินที่เป็นตัวละครธาตุกายภาพ สี่ ดาวนะครับซึ่งพูดตามตรงเลยว่าเอา สอง ตัวนี้ไปเล่นด้วยกันเนี่ยคือแรงมากๆ และจะยิ่งแรงไปมากกว่านี้อีกครับถ้าเกิดว่าคุณใส่ตัวละครอย่างลูซี่นี่คือตัวละครที่ สอง ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้กันครับลูซี่เนี่ยครับเปรียบเสมือนตัวละครอย่างเบนเน็ตครับซึ่งคุณเหมือนเอาเบนเน็ตมาจากเกนชินเลยครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเก่งในเรื่องของการ buff นั่นเองลูซี่เนี่ยครับเป็นตัวละครสาย buff ธาตุไฟ ที่มีความสามารถในการ buff เอ ที เค ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ โดยความสามารถในการ buff เอ ที เค ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดอยู่ คือจะ buff ได้สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย หน่วย ไม่สามารถเกินไปมากกว่านี้ได้ครับทำให้นี่อาจจะเป็นเพดานความเก่งของน้องเขาเนาะในอนาคตก็อาจจะโดน power creep อะไรได้ง่ายนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถือว่าลูซี่เป็นตัวละครที่แบก ไอ ดี ได้พอสมควรครับ เนื่องจากเขาสามารถ buff เอ ที เค ได้ค่อนข้างเยอะทำให้ถึงแม้ว่าตัวของ Disk Drive Set ของคุณมันจะเกลือเนี่ยครับ ตัวของลูซี่ก็จะมาอุดช่องโหว่ของตัวละคร Main ดี พี เอส ของคุณได้ครับ และตัวละครถัดมาครับผมตัวละครที่ สาม จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวของ Nicole ครับ Nicole เนี่ยครับเป็นตัวละครที่บอกได้เลยว่าอรรถประโยชน์เยอะมากมากจริงๆนะครับ Nicole เป็นตัวละครสาย support ธาตุอีเทอร์ครับ โดยความสามารถของเขาเนี่ยมีหลากหลายมาก คือบางทีไม่จำเป็นต้องเล่นในทีมอีเทอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวของน้องเขาเนี่ยมีความหลากหลายจริงๆ อย่างความสามารถในการรวบจาก skill ความสามารถในการลดเกราะมอนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมยังสามารถ buff ความเสียหายธาตุอีเทอร์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดว่าคุณมี ซี หก Nicole เนี่ย Nicole ก็ยังสามารถแจกอัตราคีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราคีจำนวนที่ค่อนข้างสูงเลย คือพูดตามตรงเนี่ยการ buff อะไรไปขนาดนี้เนี่ยครับมันทำให้ตัวละครอย่างจูหยวนที่เข้ามาในเกมนะตอนนี้เนี่ยดูเก่งขึ้นไปแบบสุดโหดเลยครับ คือถ้าเกิดว่าคุณปั้น Nicole มาแล้วคุณได้จูหยวนมานี่คือโอ้โหบอกได้เลยว่า สอง ตัวนี้ combo กันมันแน่นอนครับ รวบมอนยิงอัดเละเทะ damage แรงมากๆครับผม การใส่ Nicole เข้าไปในทีมจูหยวน ถ้าเทียบในเกนชินก็อารมณ์เหมือนการใส่คาซึฮะเข้าไปในทีมตัวละครส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ มันมีความสามารถในการ buff ที่ดีมากๆจริงๆ และตัวละครต่อมาครับผมตัวละครที่ สี่ ครับ นั่นคือในส่วนของ Anby ครับ Anby เนี่ยครับเป็นตัวละครสาย stun สี่ ดาวเพียงตัวเดียวในเกมณปัจจุบันครับ ซึ่งนั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงติดอยู่ในคลิปนี้นั่นเอง ก็คือมันไม่มีคู่แข่งทางธรรมชาตินะครับ ใครที่ยังไม่มีตัวละคร ห้า ดาวสาย stun เนี่ยก็บอกได้เลยว่าลูซี่เนี่ยเป็นตัวละครสาย stun ที่เก่งที่สุดแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แจกฟรี แถมสาย stun เนี่ยเป็นสายที่สำคัญมากในการจบคอนเทนต์ end game ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิล Defense หรือ Hollow Zero เองก็ตามนะครับ คือพูดตรงๆเนี่ยเวลาเราจัดทีมเนี่ยเราก็ควรมีตัวละครสาย stun เนี่ยไปอยู่ในทีมด้วยสักตัวอยู่แล้วนะครับ และการที่ลูซี่มันเป็นตัวละครแจกฟรีก็เลยดูดีเข้าไปอีกนะครับทำให้ตัวของ Anby เนี่ยน่าปั้นมาเล่นในส่วนของคอนเทนต์ end game ณปัจจุบันอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมันมีตัวละครสี่ดาวใหม่ๆที่เป็นสาย stun แล้วมันดันทำหน้าที่ได้ดีกว่า Anby เนี่ยก็ Anby ก็อาจจะตกกระป๋องได้นะครับก็ต้องรับความเสี่ยงว่ามันอาจจะโดน power creep เนาะแต่เอาณปัจจุบันเนี่ยตัวของ Anby ถือเป็นตัวละครสี่ดาวสาย stun ตัวเดียวในเกมมันเลยทำให้ตัวละครนี้ดูเก่งนั่นเองครับส่วน Soukaku นี่คือตัวละครที่ ห้า ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้กันครับ Soukaku เนี่ยจะเป็นตัวละครสาย support ที่ดีที่สุดในธาตุน้ำแข็งณปัจจุบันครับเนื่องจาก Soukaku เป็นตัวละครที่สามารถ buff เอ ที เค ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้แปะน้ำแข็งดี damage โอเค เรื่อง stun ก็พอได้อยู่นะครับจริงๆ เรื่องการเพิ่มหลอด stun เนี่ยมันค่อนข้างดีเลยด้วยซ้ำถ้าดีกว่านี้เนี่ยก็เรียกว่าสาย stun ได้แล้วก็ว่าได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของ Soukaku เนี่ยคือเขาถือเอ่อเป็นป้ายที่ถือแล้วมันดูหนักๆเหมือนดาบใหญ่อะเนาะเขาก็เลยใส่เปอร์เซ็นต์ des ไปเยอะนะครับทำให้ ตัวของหลอด stun เนี่ยมันเติมค่อนข้างไวนะแต่อาจจะไม่ได้เติมไวเท่ากับการใส่แบบ Anby อะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็ถือว่าพอจะทำได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญครับสำหรับใครที่มี ซี สี่ ของน้อง Soukaku เนี่ยน้องยังสามารถลดต้านทานน้ำแข็งใส่ศัตรูได้ด้วยครับก็จะทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยโดน damage น้ำแข็งได้แรงขึ้นนั่นเองและนี่ก็คือทั้งหมดของตัวละครสี่ดาวที่น่าปั้นมาแบก ไอ ดี นะครับแต่พูดตามตรงถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ผมพูดถึงตัวละคร main ดี พี เอส บ้างเนี่ยก็พูดตามตรงว่า main ดี พี เอส สี่ดาวณปัจจุบันผมมองว่าน่าปั้นสุดคงจะเป็นในส่วนของคอรินนะครับเพราะว่าจากที่ผมลองเนี่ยตัวของผมเนี่ยผมมีแอนตอน ซี หก กับตัวของคอริน ซี หนึ่ง โดยแอนตอนผมเนี่ยก็มีอาวุธถึงขัดสามเลยนะครับแต่ผมเองก็ยังรู้สึกว่าคอรินเนี่ยยังทำ damage ได้ดีกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันสามารถเล่นกับน้อง Piper ได้ก็เลยทำให้มันดูเก่งนั่นเองครับคือจริงๆไม่ใช่ว่าแอนตอนเล่นกับ Piper ไม่ได้นะครับแต่ว่าแอนตอนเนี่ยเป็นตัวละครที่กินเวลาในสนามนานเกินไปโซคอรินเนี่ยจริงๆก็กินเวลาในสนามเหมือนกันครับแค่ว่าเออเขาเป็นธาตุกายภาพเนาะมันก็เลยเล่นกับ Piper ได้ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเล่น Piper หรือคอรินยังไงมันก็แปะกายภาพทำ damage assault กันอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยการใส่คอรินลงไปในทีม Piper เนี่ยมันก็เลยไม่มีปัญหาครับส่วนแอนตอนเนี่ยการใส่แอนตอนเข้าไปอยู่ในทีม Piper เนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเพราะว่าเขาเป็นคนละธาตุกันอาจจะต้องแบบเออทำปฏิกิริยาแยกธาตุกันก็คงจะใส่แบบเออ Anby แอนตอน Piper อะไรอย่างนี้ละมั้งครับแต่ว่าเออพูดตามตรงคือทีมของคอรินตอนเนี้ยมันค่อนข้าง full กว่าผมก็เลยคิดว่าตัวของคอรินเนี่ยมันทำ damage ได้ดีที่สุดในตัวละครสายโจมตีสี่ดาวแล้วก็ว่าได้นะแต่อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดเห็นแตกต่างอะไรยังไงสามารถลงมาแย้งกันได้แต่ว่าขอให้แย้งกันอย่างสุภาพแล้วก็อย่าตีกันในคอมเมนต์ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ๆของผมครับและต้องขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยนะครับโดยเฉพาะสมาชิกระดับนักผจญภัยสุดโหดอย่างคุณเลโซเรียซึ่งคนที่อยากจะดูคอนเทนต์ใหม่ๆก่อนใครเนี่ยครับก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับผมตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปก็สามารถดูคอนเทนต์ก่อนคนอื่นได้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบายครับ